โอ้ ปิด
อู้ เอาดิ
สวัสดีคร
ไอ้อัน
ั บ ท่านผู้ชม
เลย
ได้มาติดตามกันด้วยนะครับ ใหญ่ ใหญ่
พาพายัง พาเรียนนี้
แม่ แม่ เดี๋ยวลูกหลาน
โอ้ ไปแบกข้างนอก
แต่งตัวแล้วก็ไปเลย
เดี๋ยวลูกแบกหลานก่อน
เออเอ้า อัน คอลลาเจนเป็น อันใจที่นั่นแหละตัวโอเคมันดีเพราะว่าเลยที่มา
ยากองใหญ่พ่อใหญ่ชอบชอบ
ตอนแรก มาดูนะ
พันบาทเดียว
โอ้
เอา
เต็ม
ยาวเด้อ
เรื่องของเราได้
หามาหามาหลายๆเด้อ
ลองลองสั่งมันกินกินเดี๋ยวมันมีที่ แจกกันเลยค่ะ ร้อยกว่าบาทนะละ แต่ว่าทางร้อยกว่าบาทนะคะแบบเป็นกระป๋องแบบมันทางเขาเปิดร้อยกว่าบาทนะ
ไปมาถิ่มไอเควันนี้เจ้าฮะ
ได้ได้สามอย่าง
ไปวงเขียวไปวงฟ้าไปวงผ้า
หาแต่ที่ของของมากด้วยกันนะ
ไป
อย่าพาวเกาะหนึ่งนี่
แล้ว
ไปเอาอยู่พุ่นแล้วจะสิหาวิ่งอยู่บ่มีนี่
โอ้ย
ก็สิได้ร้อยหนึ่ง
อุ้ยไปเอาหมองมันลงไปยังอยู่ดิ
อันนี้มันโอเค
ไอ้วอก็บ่มี
โอ้ยเฮ้ยตะปืดอุ้ยผิดชัดลงทะเล
แทนพอ เป็นโป้หายแล้ว
ก็เอาไปสิได้ก็แล้วก็เดียด
เปลี่ยนออกมาใหม่เป็นแบบ
มาตั้งรักมาตั้งรักเฮ้ย
เป็น เป็นเป็นทางแบบว่ามันขึ้นเลย
เขายังตามเข้ามาอยู่
ว่าเจ้าฟ้าวเนาะ
ระดับขึ้น
ของมันเก็บบ่เบิดเลยวะ
เก็บเลยเก็บเลยมาเอาอยู่พี่แหละ มันบ่ได้มีพี่เสียงแลนหอบเลย
คนเด้อมีคนเด้อ
มีคนติ
มีมีมีอยู่เทิงบ้าน โอ้เรียนอยู่ฝั่ง
เอ็มสิบสี่ เด้เด้เด้โอ้ยบ่แม่นพญาดาเนาะ ต้นไม้พู
ก่อนมาแล้วคุณตัวอุ่นมาก มันเห็นคน ตัว นี่ ต้องมาหน้าเนี่ยคือแบบว่าเขาเจ้าเที่ยวเป็นนวัตกรรมเจลเอ็มอาร์คือแบบขึ้นหน่อย
มันปามเอ้ยเป็นเอวเป็นเอวมาผิด
บาเลตว่ะ ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยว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 ไปดิดเอา
แต่ถ้าเป็นกระป๋องนี่คือแบบ
ดีดประหยัดมันเลย
มันอยู่ซ้าย
บัดแนวบัดแนวบัดแนวอันสองหลัง
มันดีดไปแล้วมันดีดไปแล้ว
อยู่ทางใดวะ
ดาวดาวดาว
มันไปพุ่นแล้วบ่
ดาวแล้วดาวแล้วถ้าผู้ใดสิเอาของชิ้นแกนปืนบ่
มามา
นะ
จอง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 เลย
หากองสี่หากองเป็นสี่
เจ๊นะ
กองได้
โอ้ยพี่นกใหญ่อยู่
เอา ทีมให้เด้ๆผู้ใดเอานั่นน่ะ
ได้ตามนั้น
ทันเนาะจ้า
พร้อมเล่นบาเลตกูอ๋อนี่นี่ชิปแต่งปืนนี่ข้างบนข้างบนในลงซุป
ลงมาให้นี่บ้างไปแต่เอาลงมาให้นี่
มาอยู่ในของเดือนของเดือนคือว่า
ไป
คือเอาเอาลงมาให้ในห้องบ้างระเบิดไปเลย
ถ้ามันได้
ยิงขึ้นไม่ได้
เฮา
เสียดายดิ
ขึ้นมาขึ้นมาทิ้งทิมรถเออ
คือแบบ เป็นแบบเฮาเป็น ว่าบ่รู้จั่งใดเออ
ตัวเดียวนั่นบ่มันมาเอาบาเลตซื่อๆเพิ่น
เออตัวเดียว
ท่านได้เก็บของในในบ้าน เฉพาะจุบบาดเดียวอ๋อเลือดครึ่งหลอด
หลงหลงหลง
Double kill.
แก้ว ปวดเขียวว่ะ
แต่เป็นของใหญ่แต่เป็นของใหญ่แต่ว่า
มาเถอะแม่มาเถอะแม่
เกิดการหาตัวแทนอยู่ทางใด
แจ็คไม่ใช่เนี่ยแต่งปืนผมเป็นใหญ่โอ้
อ๋อแต่งสามว่ะ เอ็ม สิบสี่แต่งสาม
โอ้ตัวนั้นนะขอขอขอโอ้ยบ่เอาดอกว่ะ
แม่ เป็นใจก็คือ
หามอไซค์กัน
แม่จ้ะคือแบบ
มักไว้เด้อเด้อ
ซอย
อ่าอยู่ใช่
ดูสื่อสาร
ใช่ไหมไปให้ไป
ใช่ แล่นหาอยู่โซนประเทศ
ค่ะนะ
โอ้บ่ดาวว่ะ
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ ขึ้นรถเร็ว
ดาวนั่นได้คือว่ากลางคืนอยู่คือ
บ่ได้มันเอาระเบิดไปแล้วบ่ได้ตั้งปุ่มไว้ว่าไปเลย
ไปเฮาก็เจ็บแล้ว
ขับวนกันดิตัวพ่อใหญ่ไปแล้ว
เจ็บในใดเอาจะกินนั่นมาอยู่มันบ่หลอกอยู่แล้ว
มันอยู่ละมันเป็นบ้านแล้วมันอยู่บ้านแล้วมันอยู่ในบ้าน
พี่พี่ตัวพี่กับมีไหมไง
เอาตัวในบ้านก่อนตัวในบ้านก่อน
ทักเขาเลย มัน
โอ้ขี่รถบ่มีฝีมือเลยว่ะ
ขึ้นได้ขึ้นได้ข้างบนขึ้นได้
ได้
รถบิ๊กเอ็มนี่
ตายคนตาย
มันเป็นรถมอเตอร์ไซค์
ค่ะเรายัง
คนตายก่อน
คือมันมอแบบว่า
มันบ่ซ้ำให้ได้สักครั้ง
Triple kill.
นี่มันอยู่นี่
เร็ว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 
คือแบบว่าคือแบบ
ผู้ใหญ่ใจฮ้อนเด้นี่
เขาไม่คือ
ครับ
คือ
มา มาแค่นี้ของไม่ใช่ชบมันนะ
ของเรื่อง
<laughs> เอาหยังมากันแล้วติ เอารถมากันแล้วเอาปืนมากันแล้ว
รถ บิ๊กบิ๊กเอ็มนี่กินนี่ฮะโอ้มีโตมีโตล้างหินนี่ มันมาทาง บนเรือนี่ไหม ล้างหินนะ
เหลือแค่ตัวเดียวอะ
แต่ว่าการ
เป็นตีเลย มา เขาก็ขับรถเจิดแท้อะ
อ้อมมาเลยอ้อมมาเลย
ค่ะแบบว่าคือแบบเป็นมีทุน เอื่อยยังมวนนักเพื่อนเอื่อยกับว่าที่มีแกดูแต่ว่าเอื่อย
มันลายแทบว่ะ
จักคนน่ะ
โอ้ยเจ็บตีอีกแล้วอย่ามาเด้อ มันบวกกันอยู่ว่ะ
มันก็เลยเฮ็ดให้เอื่อยถ้าเอื่อย
ชุบชุบไปไง
เดี๋ยว เดี๋ยวปืนใช่ไหม
กระสุนเบิด
เอ้า
ตายไปตายกระสุนเบิด
ชุบได้ชุบได้
ไปสิไปทางใดบาดนี่
ได้ที่
ป๊าบ่เห็นมัน
อยากให้ไปเก็บ
โอ้ยเสียดายเด้ ไอ้บ่บักหลาย หม้องชนบ้านพุ่นแหละ ขึ้นไปเทิงบ้านนั่นก็ได้คะแนนขึ้นไปได้นำบ้านนำพญาดา
แบบแค่เห็น
ง่ายแบบนี้
ผมไป
มันรอดแล้วมันมันตั้งเขามาวะ
แล่น
ก็เลยเริ่มนะแต่ก็เริ่มแบบนี้
มี
บ่ต้องมานะพ่อใหญ่เด้อ ไปเลย
เคยขาย
อ้อมไปเลย
เคยขายเป็นพวกอาหาร
โอ้มันยังได้เทพบาท
แบบ
เดี๋ยวๆๆบ่
เอ้า
Quadra kill.
มีความที่บอก
โอ้โหหลังพุ่นมาว่ะขึ้นมาขึ้นมาสุดได้
ระวังล้างเขาล้างเขา
เอ้ย
ขึ้นมาเลย
มีตัวนึงล้างเขา
โบนัส ถามสมมุติว่าเออถามหาตัวแทนแบบ
โอ้ได้เข่ายิงพ่อใหญ่
เดือนหนึ่ง พันหาไปถามว่าเราต้องสะสมคะแนนนะ ถ้ามีทางของเราก็ต้องไปนี่
อ่าอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนเลย บนบ้านก่อน
บน